สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับเป็น Honda Jazz GK นะครับ คันนี้ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ตรงรุ่นนะครับ คันนี้อัปเกรดหลอดรอบคันนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับอ่าไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็น เค เก้า นะครับ ตัวสว่างสุดของทางร้านนะครับ แสงคมๆนะครับ สว่างๆนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟ ครับ ไฟหน้าพร้อมไฟหรี่แล้วเพิ่มเติมนะครับ ไฟภายในนะครับ ภายในนะครับ เปิดประตูหน่อยครับ นี่ครับผมไฟภายในนะครับ ทุกจุดนะครับ สว่างเต็มคันนะครับ แล้วก็ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ส่องป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหน่อยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเค ไฟถอยครับ ครับ ชัดเจนครับผมที่ร้านเน้นคุณภาพนะครับ สว่างแน่นอนครับ โอเคสนใจงานยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม Kaoshop นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ